ประกวด ฟ้อนนะคะบุญบั้งไฟค่ะยายเบิ้ลด้วยค่ะ
พี่น้องเอ๋ยบ่อยากได้จำนาวเวลาผัดเมื่อไรบ่อยากได้จำ พี่น้องเวลานั้นผัดโดน สำหรับนี้ลูกหลานชาวพระวสิบหกขอกล่าวคำว่า คิดฮอดว่าอ้อสิบหกในเด้อพี่น้องเด้อ
เสียงปรบมือดังๆให้คณะโอ สิบหกค่ะ การแสดงที่สวยสด งามนำเสนอข้อมูลนะคะของอำเภอพนมไพรโดยเฉพาะแกนแกนองค์พระมหาธาตุซึ่งเป็นที่เคารพสักการะสักการะของชาวอำเภอพนมไพร ได้อย่างสวยสดงดงามนะคะซึ่งคณะปวสิบหกนั้นจะสามารถ ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราช สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้หรือไม่นะคะซึ่งเป็นแชมป์เก่าของ บุญบั้งไฟยโสธรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ที่พนมไพรท่านจะทำได้หรือไม่ต้องรอผลการตัดสินของคณะกรรมการเป็นที่สิ้นสุด เพราะยังเหลืออีกหลายคณะที่ งดงามนะคะแสดงเป็นไม้ลายมือให้ท่านได้ชมและรับชมรับฟังกันค่ะ ต้องขอขอบคุณ ที่ให้สารผลดีส่ง
สำหรับขบวน การประกวดอีกยังเหลืออีกประมาณสามขบวนนะคะซึ่งขบวนต่อไปก็จะเป็นคณะของคนเมืองแสนนะคะโอกาสนี้ขออนุญาตนะคะประชาสัมพันธ์นะคะว่าได้ทำการ เรียนเชิญท่านคณะกรรมการตัดสินไม่ว่าจะเป็น ตัดสินสาวงามผู้ถือป้ายตัดสินขบวนฟ้อนนะคะได้ขึ้นมาด้านบนเวทีนะคะแล้วก็จะได้เรียนเชิญ จะได้เรียนเชิญสาวงามที่เสริมเติมแป้งเสร็จแล้วนะคะ
ฝากตั้งไว้นี้สัก
ก็อยากจะเรียนเชิญแต่ละคณะการตัดสินสาวงามผู้ถือป้ายก็ได้เดินทาง
ไลน์แล้วสิ
มายัง
แต่ว่าขอยืนแค่คณะนี้ได้ใช่ไหมไม่ไม่
บริเวณ บนเวทีเป็นที่เรียบร้อยค่ะ
ไม่ที่ตั้ง อยากให้อยากอยากตั้งไอ้นี่นะ
ค่ะสำหรับคณะ คนเมือง แสนนะคะ ผู้ที่ส่งก็คือนายวิทย์ประชาแสนบุญเรืองนะคะค่ะสำหรับสาวงามผู้ถือป้ายนะคะ
เบิ่งก็เด้อจะสิไล่ได้อยู่บ่ให้เสียงเข้าเด้อสิ
นางสาวกนกพรพยุงวงศ์นะคะอายุ ยี่สิบห้า ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรหนัก ห้าสิบ กิโลกรัม รอบอก สามสิบสาม นิ้ว เอว ยี่สิบห้า นิ้ว สะโพก สามสิบหก นิ้วนะคะประวัติการประกวดย้อนหลังสาม รายการของน้องก็คือรองอันดับสามนางสาวไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาวไทยพระนครศรีอยุธยา สองพันห้าร้อยหกสิบหกยี่สิบค่ะ
ยายบ่ต้องผ่านมาได้บ่เขาถ่ายวิดีโอนี่มีมารยาทแน่
สำหรับขบวนแห่ สวยงามนะคะสาวงามนางรำจำนวน สี่สิบ คน ผู้ฝึกสอนท่ารำสมาคมบั้งไฟโก้ยโสธรโดยท่านดร คุณไก่ดวงจำปาประเภทดนตรีที่ สานวงกองยาวเพชรดอกคูณยุคใหม่ ท่ารำที่ใช้ในการแสดงท่า ออกเป็นท่าเชิญนาลัยท่าลูกเสือเทิดพระเกียรติท่าระบำชาวสายฝนสู่ท้องนา ท่าหมอลำ สรรโดยคนเมือง
จะเห็นเจ้าดอกเทือเดียว มาห่อจอดถึงกับคณะเสยบังไฟ คนเมืองแสนครับ
เรามาชมนะคะลูกเสือสำรองกับลูกเสือสามัญจะไปกันได้หรือไม่นะ และสร้างสรรค์ผลงาน
คนเมืองแสนสวัสดี
พระพ่อพี่ พวงมาลัยให้สุขสันทา มือบริการ แบบเพื่อนแค่ ไป กองยาวสนุกเล่า ตาทำนั้นบอกงานมาไว้เดิม